โอ้โห สบายเลยวันนี้ ดูนอน ดูท่าเขานอนกัน
อยู่แล้วค่ะ
อะไรจะเหลือเกินขนาดนั้น อะไรจะขี้เกียจขนาดนั้น นอนแบบคอหักเลย
อยู่แล้วหนูลุก
อืม ดูดูพี่ชามามอง ชา โอ้ พี่ชาก็อยากขึ้นเหรอคะ พี่ชาก็อยากขึ้นเหรอคะ คนสวยวาย ลูกค่ะ ลูกค่ะ อย่าขี้เกียจอ่ะ ลงไปค่ะ ลงได้ไหมคะ ลงไม่ได้ก็มาทางนี้ค่ะ ยังไงคะ อะไรไงคะ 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 เอา หนูยังไง เอาเอาหนูจะตก หนูจะตก หนูโดดได้ไหม หนูโดดได้ไหม คอยก่อน คอยก่อน หนึ่งสองสามให้แม่ก่อน หนึ่ง สองอ่ะมองมานี่ มองมานี่ลูก หนึ่ง สอง โอ้โห สวยจริงๆเลย อ่ะ อยากจะโดดอย่างเดียว อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่ทา พี่ทารับน้องหน่อยน้องจะโดดแล้ว รับใบหมอนหน่อย รับใบหมอนคนสวยหน่อย ใบหมอนจะโดดอย่างเดียวเลยค่ะ